นะครับผมที่พารากอนนะครับ
อ่า
มางานเลโก้ไม่พูดซ้ำ
เออเพราะว่าปีนี้พีพีจะเป็นคนใหม่
ใช่วันนี้คือพี่ไม่พูดเยอะละ
อ่า
พี่จะพูดน้อยละ
ไม่พูดไปเรื่อย
ใช่ตอบแค่นี้เลยใช่
เออแต่บนเวทีเมื่อกี้ไม่เหลืออะไรเลยนะ
บ้าง
ใช่
ใช่
<laughs>
ครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับเลโก้สวนจตุจักรวันเด็ก One New Hope นะครับผมที่ที่สยามพารากอนครับ
เออ
อ่ะพี่พีพี่ถามหน่อยคำพูดบนเวทีงานเขาดาวกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คุณชัชชาติเขาไปแต่ง
อ่ะ เออกลายเป็น คำขวัญวันเด็ก
เอา
พี่บอกแล้ว
ปรบมือปรบมือ
สุดยอด
อ่ะ
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
เออ
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
ขอให้มีแฟนใหม่
วันนั้นพูดไปเรื่อยเหรอ
มีขอให้มีแฟนใหม่
ขอให้มีแฟนใหม่
แฟนใหม แต่เป็นคน่เดิมที่ดี
แฟน
อาก็คือหมายความอย่างนั้นแหละครับผมก็หมายความว่ามีแฟนใหม่คือเราอ่ะเป็นคนใหม่เป็นคนแบบเป็นแฟนใหม่ที่น่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้น่ เออ ที่ดีขึ้นอ่า
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
น่ารักอยู่แล้ว
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
เออ
ฮะ
แล้วเขาเป็นแฟนเหรอ
ก็คำขวัญคือเป็นคนใหม่ไงเป็นคนใหม่ใช่
อ่าแล้วบิวกิ้นเป็นคนใหม่หรือยัง
ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทุกวันอยู่แล้ว
เก่าเก่า
หรอ
ใช่
ได้คำตอบไหมเนี่ยอ่ะ
เลิกพูดหรือยังวะไปเรื่อยเนี่ย
<laughs>
ส่วนรวม
ก็ดีใจครับดีใจนะครับที่ที่แบบเหมือนคำพูดเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจไปสร้างความฝันวันเด็กด้วย
เออ เออ
ก็ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆไม่คิดเหมือนกัน
ไม่คาดคิดอืม
ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเออแบบจะได้ไปแบบเป็น inspiration ให้เขาด้วย
ตกใจไหมตอนที่แบบตอนที่เป็นข่าวออกมาว่าเฮ้ยผู้ว่าท่านให้สัมภาษณ์ว่าแบบได้ inspire มาจากพีพีอะไรเงี้ย
ก็ตกใจนะครับก็รู้สึกว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คนเดิน
แล้วแล้ว คนเดินแล้วอยู่
คนเดินเฉย
กา
ของเรา
กาเขาการการเป็นคนลูก
เออ เออ อ่ะต่อได้เลยลูก
บ้านเราต้องเราต้องมองแบบเนียนๆมันไม่ได้เหมือนกำลังโฟกัสอยู่แล้วก็
เออ เออ เออ
ลืมไม่ได้คำถามคือ
เออ
อ่าเป็นแรงบันสร้างแรงบันดาลใจ
อ่ะตกใจตกใจตกใจอยู่
อ๋อตกใจครับแล้วก็
ตกใจไง
เฮ้ย
ชงเก่งเลยว่า
ตกใจแล้วก็ดีใจครับดีใจมากกว่า
คิดคิดไหมว่าการพูดไปเรื่อยของเรามันจะเป็นไอเดียใน
เออ มีประโยชน์อะไรให้กับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
นี
ทุกอ่ย่างผ่านการคิดมาแล้ว
คือจริงๆแล้วเรามีซ่อนเลนเขาเรียกว่าเป็นความหมายอันลึกซึ้งในคำพูดทุกอย่าง
ใช่ที่จริงเราซ่อนไว้
ให้บิวกิ้นไปดูอะไรด้านนอกก่อนได้ไหม
ฮะ
ไปดูไหม
มันแบบมันแบบมันแบบมันน่าสนใจมากเลย
โฟกัสก่อนโฟกัส
อ่า
เออ
โอเคโอเค
เออ
อ่ะต่อได้เลยลูกอ่ะพี่พี
ฮะ
พี่พี
ไอพีพีเขาตาเธอนั่นแหละ
เราซ่อนเลนอะไรแบบความหมายอันลึกซึ้งไว้
ก็ซ่อนตลอดเวลาพี่พูดอะไรพี่พูดจริงตลอด
นี่ นี่
อ่ะตอนตอนที่พี่กินเห็นว่าเออผู้ว่าชัชชาติเขาเอามาเป็นแรงบันดาลใจเรารู้สึกไง
ก็ขอบคุณแล้วกันครับผม
ก็รู้สึกว่าก็รู้สึกว่าดีดีดีครับแล้วก็
อ่ะพี่กินต่อบ้างพี่กินอ่ะพี่กิน
อ่ะไปต่อไปต่อ
อะไรนะเอาถึงไหนแล้วเนี่ยงงเลยซ้ายขวา
อ่ะ อ่ะ รู้สึกดีผู้ว่า
ก็รู้สึกดีที่ผมว่าพีพีเขาก็เป็นเป็นเป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะก็
เออ ใช่
เรื่องไหน
เออ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ
อยากฟังด้วย
อันนี้พี่พีพี่พีเปลี่ยนไปจริงไหมฮะบิวกินว่าพี่พีเปลี่ยนเป็นคนใหม่จริงไหม
ฮะ อะไรนะฮะ คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
เออ
ใช่ครับ
อืม
พี่พีเขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
เขาสุขุมขึ้นไหมคะเขาบอกปีนี้เขาจะสุขุม
ไอ้นะ ไม่ใช่ส่วนนี้ฮะส่วนนี้ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ส่วน
วันนี้ไม่มีเลยเหรอ
สุขุมมันอาจจะเป็น inner ไง
อ่
อ่า
อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
า อ่าโอ
เออ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น
เออใช่เราเป็นคนซับซ้อนเหมือนกันเนาะ
นะครับ
ซับซ้อนแบบ
ซับซ้อน
ซ่อนเอาไว้เลยอ่ะ
ซ้อนหลายซ้อนมาก
เออ
ซ่อนหลายอย่างมากพี่
อ่ะปีที่แล้วก็เป็นปีของบิวกิ้นเหมือนกันนะนักร้องสากลชายยอดนิยม
อ่า เออ
อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากครับก็ดีใจนะผมว่าปีที่แล้วอย่างที่บอกว่าผมก็มีโอกาสได้ทำงานหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ทุกๆคนแบบอ่าโพลใช่ไหมโพลออกมาแล้วก็ได้เป็นนักร้องชายสากลนิยมก็ดีใจขอบคุณทางทางอ่าดุสิตโพลใช่ไหมครับ
เป็นไงครับ อ่ะโพลโหวตให้
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ที่รู้สึกว่าผมผมแบบ
ต้นโพล
ควรกับสิ่งนี้ด้วยขอบคุณมาก
รางวัลนี้เออ
แล้วเราคู่ควรไหม
ฮะ
เราคู่ควรไหม
จริงๆก็ผมว่าทุกๆคนก็ก็คู่ควรในแบบของตัวเองนะแต่ก็ดีใจที่ที่มีโอกาส
อ่า
มัน
โอ้ยอุ้ยอ่ะ
อุ้ย
ตกใจ
บิวกิ้นตกใจแรงมาก
ขอโทษครับคำหยาบไปที่
มันมันจะเป็นแรงใจให้เราใน
เออ
ตบปากตบปาก
การทำงานต่อไปไหมกิ้น
เออ
ฉันไม่ได้พูดอะไร
ตกใจเนี่ย
อ่ะต่อ
อ่ะมันจะเป็นแรงใจในการทำงานให้เราต่อไปไหมกิ้น
ผมก็เป็นแรงบันดาลใจครับผมว่าอย่างอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนว่าทุกๆครั้งที่แม้กระทั่งเหมือนว่าการทำงานตรงนี้ของของผมกับพีพีแล้วผมว่าคนอีกหลายๆคนอะไรเงี้ยการที่ เราเรามี เรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอยู่ว่าว่ามันมันมีความหมายกับใครมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นเหมือนแรงผลักดันให้เรานั่นแหละว่าเราก็อยากจะพัฒนาตัวเองและสร้างงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเลย
อืม พี่พีเวลามีรางวัลอะไรอย่างงี้ช่วยโหวตให้เขาไหมฮะ
พี่โอตลอด
นี
พี่โอต่ลอดครับ
อันไหนบ้าง
ทุกอัน
เออ
อันไหนอย่างเช่น
หมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
โอ้โห
บวชให้เขาแหละ
โหวตให้เขา
ที่ได้เพราะโหวตใครรู้หรือยัง
เออ
ห้ามโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆเออ
เออ อ่ะอ่ะจากวันเด็กแล้วอยากให้สองคนพูดถึงแรงบันดาลอ่ะมีเหรอมีเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคของของขวัญปีใหม่ทุกคนอยากรู้ว่าซื้ออะไรให้กัน
อ่ะอ่ะมี เออ ซื้ออะไรให้กันปีใหม่ลูก
ยังไม่เห็นได้เลย
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
เอายังไง
เออ
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแพลนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี
อ๋อ
เพราะว่าพีพีเขาจะ ได้ โตสักที
มีสมาธิ
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช
เอ่อ
แต่ปกติทุกเทศกาลเราจะมีของขวัญให้กันตลอดนะ
ใช่
กล่องแดงกล่อง
ไหนอ่ะ
แล้วไหนปีนี้อ่ะ
แดง
ฮะ
เออ
แล้วไหนปีนี้อ่ะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
เออ ไม่มุกเดิมใช่ไหมไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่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 เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
เอ
เขาเป็นแบบ world celebrity ครับพี่ระดับเนี้ย
เออ
แล้วของที่ซื้อให้อะใช้หรือยัง
ฮะ
อ่า
ของที่ซื้อให้ใช้หรือยัง
ซื้ออุ้ยพี่พีให้ไปแล้วเหรอ
ให้ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
ปีใหม่เหรอ
ให้รวมไปแล้วในนั้นมีเจ็ดชิ้น
นี
โอ้เจ็ดสิบ
่
นี่ให้ระหว่างปีมีมาแตกชิ้นให้ตามเทศกาลด้วยนะ ให้ให้ให้ตอนรับปริญญานะมีบอกให้มาเจ็ดชิ้นอีกสามชิ้นให้มาแบ่งมาปีใหม่เหรอ
เหมาไง เออเหมารวม
ถั่วกัน
ฮะโหถ้า
มันเป็น year plan เนอะ
ถ้างั้นใน
เป็น year plan
year plan
ถ้างั้นในชีวิตนี้ฉันก็ขออ้างได้ไปถึงหมดชีวิตแล้วล่ะเนี่ยที่เคยให้ไป
เออให้ไปเขาแล้ว
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
ฮะ
เออ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
อ่ะอะไรพี่กิน
สยามพารากอน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว
อ่า
แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย
ยังไงอ่ะ
ยังไม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบเป็นความลับ
เออ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวหรอ
นี่
ข่าวอะไร
ได้นี่นี่
เออคือมาเฉลยไงว่าตอนหลังแบบที่บ้านแบบ
ใช่เลยไม่ผิดผิด
ไหนบอกจะเป็น
อยากได้เลโก้
เป็น billionaire
ไหนบอกจะ
เออ
อยากได้เลโก้
อยากได้เลโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้เล่นซื้ออะไรก็ได้ซื้ออะไรอะหนูก็รับไปหมดแหละพี่
เออ เหรอ
เอ
ความหวังดีเขาหนูไม่เคยแบบ
อ
ปฏิเสธโอ้
เอาเอามาวันเด็กวันเด็ก
ย ดราม่าอ่ะสุดท้ายวันเด็กแล้วอ่ะสองคนค่ะในฐานะที่เป็นแบบ role model ของเด็กหลายคนเหมือนกัน
โล โล
ครับ
อยากจะเติบโตมาเหมือนเราประสบความสำเร็จอยากจะฝากอะไรบอกน้องๆไหมคะ
โมเดล
ก็พี่ว่าจริงๆทุกคนทุกคนมีความแตกต่างอยู่แล้วเนาะครับผมเพราะว่าทุกคนก็เอ่อเติบโตมาแตกต่างกันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันพี่ว่าเราอ่ะแค่เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ที่ดีที่สุดของตัวเองในทุกๆวันดีกว่าครับผมแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเอ่อดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างแล้วก็
อืม สำเนียง
ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนครับ
จ้ะ อ่าพูดดีมากปรบมือให้กับปรบมือให้กับพีพีฮะ
สาระก็มีนะ
เออ
อ่า
แต่เธอหาไม่เจอเอง
เออ
อ่าบิวกิน
ผมว่าผมว่าวัยวัยเด็กมันเป็นวัยที่ที่หมายถึงว่าเรามีความกล้าที่เราจะทดลองอะไรใหม่แล้วก็ไป explore อะไรใหม่ในชีวิตเยอะนะผมว่ายิ่งเราเติบโตขึ้นเราก็จะยิ่งมีมีกำแพงมีความกลัวมี layer ของของมุมมองหรือว่าความคิดเรามันก็จะหลายชั้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าวัยเด็กเป็นวัยที่สำหรับผมนะมันจะมีความสนุกในแบบของมันอะไรเงี้ยอยากให้เด็กๆทุกคนไปลองทำอะไรที่อยากทำไป
เออ อืม อืม
explore ไปสนุกกับชีวิตให้ได้มากที่สุดเพราะเราเติบโตขึ้นเราจะรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้วก็ได้ทำอะไรที่พอเติบโตมาเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำแล้ว
อ่าพูดได้ดีค่ะตบมือให้กับ
อ่า
อ่
พีพีกินค่ะ
ระฆังดัง
าสาระก็มีนะเนี่ย
เพราะว่าอะไร ระฆังอะไร
ระฆังดัง
เพราะคนตี
เพราะคนตี
เออ
มี
แล้วอะไรต่อ
ฮะ
มี
มาเข้ามาในกล้องด้วยกัน
รักข้างดังเพราะคนตี
เออ
มีเลโก้
ระฆังดี
เป็นคนดีเพราะมีเธอ
รู้ตัวก็ดี
อันนี้คือคำขวัญเหรอ
คิดแบบสดๆ
คำขวัญอ่าโอเค
เก่งว่ะ
เออนะ
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครเอ่ยไม่เคย